สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระ กุบางขุนพรหมพิมพ์เจดีย์ทรงต้อเล็กเกศยาวนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดูพระ ที่ธรรมชาติที่พิมพ์แล้วก็ที่ เนื้อหาของพระนะครับ การที่เราจะเข้าใจพระ สมเด็จแท้สักหนึ่งองค์หนึ่งพิมพ์นะครับ เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการเรียนรู้สำหรับ มือใหม่นะครับ มันก็จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเชื่อ <coughs> ความรู้แบบไหนนะครับ อย่างผมเนี่ยตอนศึกษาใหม่ๆก็ ความเข้าใจเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เรามาเจอพระแบบเนี้ยเราก็จะ ทำให้เราสับสนนะครับ ว่าอันเนี้ยมันเป็นคราบที่เขาสามารถทำปลอมหรือว่าทำเทียมเลียนแบบได้หรือไม่นะครับ ยิ่งไปเจอ เซียนพระพูดใส่เราว่าพระแบบนี้มันพระเก๊มันพระปลอมมันไม่ใช่ของจริง และราคาของแท้เนี่ยมันจะต้องมีราคาสูง กว่าพระที่คุณไปซื้อไปเช่ามานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องผ่าน คนประเภทนี้หรือเซียนพระประเภทนี้ ทุกรูปแบบนะครับ คุณต้องเจอแน่นอนนะครับ กระทั่งตัวผมเนี่ยก็เจอ นะครับ ผมก็รู้และผมเนี่ยต้องหาคนที่รู้จริงแล้วก็สามารถที่จะแจงบอก ความจริงกับเราได้ทั้งหมดแบบ 100% ไม่ปิดบัง อันนี้คือ จุดที่คุณจะต้องหาคนคนนั้นให้เจอนะครับ หาแล้วเรียนรู้นะครับ เรียนรู้แล้วทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจแล้ววิเคราะห์ วิเคราะห์แล้ว เราก็จะสามารถ ลำดับ ความเก่า ลำดับความแท้ของพระสมเด็จได้แบบไม่ยากนะครับ ทุกท่านก็ต้องลองฝึก ในการดูพระ สมเด็จแท้กับพระสมเด็จปลอม ส่วนใหญ่เวลาคุณไปเดินสนามพระหรือเดินตามแผงพระเนี่ย คุณจะเจอพระสมเด็จเยอะกว่าพระ แบบอื่นๆ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นเวลาคุณไปเดินสนามพระเนี่ย คุณจะต้องเจอแต่พระแบบนี้เนี่ย คุณจะไม่เจอตามแผงพระแน่นอน เพราะว่าคนที่เขาเห็นก่อนเขาย่อมเก็บก่อนนะครับ คนที่เขารู้ก่อนเขาก็เก็บก่อน นะครับ คนที่รู้เขาเก็บ ไอ้คนที่ไม่รู้เนี่ยไม่เก็บ นั่นหมายความว่าถ้าคุณยังเป็นคนที่ไม่รู้เนี่ย คุณเห็นพระแบบนี้นะครับ คุณก็ไม่เก็บ แต่ถ้าคุณรู้แล้ว คุณไปเจอพระแบบเนี้ย คุณก็จะเก็บ แต่ถ้าคุณรู้ คนขายก็รู้นะครับ แล้วคุณจะเก็บพระแบบเนี้ย ราคาบางทีมันอาจจะตกลงกันไม่ได้ บางทีคุณยังติดอยู่ที่ว่าพระแบบนี้ ราคาสูงไปแพงไปนะครับ มันก็จะติดเงื่อนไขที่ราคา แต่ถ้าคุณไปเจอพระที่ขายถูก คุณก็จะติดเงื่อนไขที่ ความน่าจะเป็นไปได้ คือส่วนใหญ่นะครับ ทุกคนจะมีเงื่อนไขในการที่เราจะจ่ายตังค์ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเจอ ของจริงของแท้ หรือว่าไปเจอของทำเทียมเลียนแบบ เขาจะสร้างสตอรี่สร้างความน่าเชื่อถือให้เรา สับสน ได้ง่ายนะครับ แล้วเขาก็จะจี้จุด ขยี้ในจุดที่เรายัง ไม่มั่นใจนะครับ อย่างพระองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ทรงต้อเล็กเกศยาวนะครับ ให้ดูพระเกศจะมีลักษณะยาวลักษณะ ลำตัวจะมีลักษณะเป็นทรงต้อสั้นจึงเป็นที่มาของแม่พิมพ์พิมพ์นี้ก็เป็นพระที่ ธรรมชาติความเก่าได้เป็นพระที่ขึ้นกู่เมื่อปี 2500 ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีตาบรรทับนะครับ ถ้ามีตาบรรทับ ด้านหลังแบบ สดใหม่เนี่ยเขาก็เอาตา ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมาใหม่เนี่ยเอามาประทับ ซึ่งวิธีการที่เราจะล้างหรือว่าเอาตาออกเนี่ย มันก็ต้องนำไปแช่น้ำนะครับ แต่เวลาเราเรียนรู้นะครับ เราไม่ได้ดูที่ตานะครับ พระแท้ไม่ได้เกี่ยวกับที่ตามีตาหรือไม่มีตา นะครับ เพราะว่าตาพวกนี้มันเกิดจากการปั๊มที่หลัง แต่ ตาพวกนี้สามารถที่จะ ทำให้หายได้ หรือทำให้ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ทีนี้เรามาดูคราบกู่พวกนี้นะครับ มันเป็นคราบที่ไม่สามารถที่จะทำให้เรา ทำให้หายได้หรือว่าทำให้เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกับตาที่ประทับบนด้านหลังของพระ อันนี้เป็นคราบของตัวแคลเซียมหรือตัวแคมไซต์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ล้างผิว มาแล้วนะครับ ด้านข้างขอบข้างของพระก็จะมีลักษณะเป็นคราบแบบนี้นะครับ ลักษณะการเกิดคราบก็จะมี ธรรมชาติที่แตกต่างกันไปนะครับ การตัดขอบของพระก็จะมีลักษณะคมชัดนะครับ เป็นแท่งด้านบนเนี่ยจะมีรอยเป็นเหมือนกับรอยขอบยกนิดๆนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะการตัดแบบ ชิดกับเส้นบังคับพิมพ์ ถ้าตัดเลยเส้นบังคับพิมพ์ไปนิดนึงมันก็จะมีขอบยกขึ้นมาทำให้เราเห็นพระที่มีลักษณะเป็นขอบกระด้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ทุกคนลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ